น่าสนใจ อืม อ่ะเมื่อวานนะครับ ผมลืม ดี ซี เอ นะ ก็เลยนี่คือ ดี ซี เอ ใส่ไว้ให้แล้วกันนะ เมื่อวานเนี่ยก็วันที่ สิบห้า นะ ดี ซี เอ ไปอีก หนึ่งร้อย ดอลลาร์ คุณสามารถ ดี ซี เอ ดูเลขอื่นก็ได้นะ นี่ผมใส่ดูเฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็มี บี ที ซี ประมาณนี้ละ บวกเข้าไปอีกหน่อยนะครับ ด้วยราคาเมื่อวานนะ สองหกแปดห้าร้อย นะ โอเคนะ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมลืมผมก็จะมาใส่ทีละบรรทัด งั้นเราจะ ดี ซี เอ แบบนี้ทุกๆวันจันทร์นะครับ ไม่ได้เป็นคำแนะนำการลงทุน ผมใส่ให้ดูใน Excel เฉยๆนะฮะ ใช้ใช้คำว่าถ้า ถ้าหมดเลย ถ้า ถ้าซื้อถั่วไปเรื่อยๆ จะเป็นแบบไหนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันยาวๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับการ ดี ซี เอ อ่า บี ที ซี แบบนี้ไปเรื่อยๆ ทุก ทุกวีคนะ ทุกๆวันจันทร์ของเรานะ เราจะมีการทำแบบนี้นะเพื่อนๆ อืม อ่ะ ต่อนะครับ เดี๋ยวจะไม่จบนะ <laughs> เดี๋ยวจะอ่านข่าวเรื่องนี้ ไปดู อี ยู นะครับ เดี๋ยวผมอ่านข่าวแบบต่างประเทศรวดเร็วนิดหนึ่งนะ วันนี้ผมต้องไปละ เดี๋ยวมีแขกมารอผม อี ยู นะครับ approve แล้วนะครับ ตอนที่มีประเด็นเรื่องของ อี ยู ไม่ ไม่อนุญาตให้ Microsoft เข้าไป take over นะ ไปซื้อตัว เอ่อ ไอเนี่ย Activision นะครับ Blizzard นั่นเองนะ มีเกมดังๆเต็มไปหมดเลย อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ก่อนต้นก่อนนู้นคลิปที่แล้วนะ ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องเกมเยอะนะฮะ ก็แต่ผมก็รู้จักเกมนะฮะ Diablo ใช่ไหม เนี่ยดังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ผมเล่นอยู่ครั้งสองครั้งอ่ะ ก็ต้องบอกว่ามันก็ยังมีแฟนคลับที่เหนียวแน่นยังตามอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ การที่ Microsoft ได้ไป อืม น่าสนใจนะ ไม่รู้จะติดปีกหรือเปล่านะ งั้น Microsoft ตอนนี้มี ChatGPT มี Bing มีอะไรหลายๆเรื่องนะ มี Product เอ่อ Office อะไรที่แข็งแกร่ง มี Azure มี Cloud ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะ วันนี้ติดปีกได้ เอ่อ ตัว Activision Blizzard ไป อืม มันเป็นการขยายสยายปีกทางเกมนะครับ แล้วบวกกับ ChatGPT หรือ หรือ เอ ไอ ที่มีเนี่ย น่าสนใจนะว่าจะไปในท่าไหนนะ ขอบคุณคุณอิทธิพรนะครับ สำหรับ เอ่อ Super Chat นะ ขอบคุณมากเลยนะ <laughs> วันนี้เลี้ยงกาแฟผมแก้วใหญ่นะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อกาแฟกิน <laughs> Black Coffee ไม่ใส่น้ำตาล อเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลนะฮะ อาจารย์เจ๋งไปเลยสอน ดี ซี เอ ไม่ได้สอนหรอกครับ แค่อยากจะทำให้ดูว่า บางครั้งเนี่ยคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คุณออมไปเรื่อยๆอะ สัปดาห์ละครั้งอะ อนุภาพการออมเนี่ย มันคือการกระจายความเสี่ยงขาหนึ่งนะ อืม มันคือการกระจายความเสี่ยงขาที่คุณบางทีคุณไปเล่น เล่นซิ่งแล้วคุณพลาด คุณเทรดแล้วคุณพลาด คุณยังมีก้อนการออมอยู่นะครับ การออมที่ถูกต้องออมไปเรื่อยๆ มันมีแต่ขึ้นกับขึ้น มันมีแต่ได้กับได้ มันไม่ค่อยมีเสียหรอกนะครับ เอ่อ ระยะยาวมันไม่ ผมมองไม่ออกมันจะเสียยังไง เสียอย่างเดียวก็คือถ้า บี ที ซี มันเจ๊ง ถ้าคุณเชื่อใน fundamental ของ บี ที ซี คุณก็ คุณก็แค่ซื้อออม จบ มันไม่มีอะไรมาก ถ้าคุณเชื่อทอง คุณก็ซื้อทอง คุณเชื่ออะไร คุณจะซื้ออันนั้นแหละ ดี ซี เอ อันนั้นแหละนะครับ มันก็จะไม่มีเจ๊งหรอก ยกเว้นไอ้ที่คุณเชื่อมันผิด อืม แต่ผมเชื่อว่าคนที่มาฟังในนี้ก็เข้าใจดีนะ ผมไม่จำเป็นต้องอธิบาย fundamental อะไรมากมายนะครับ อ่ะ ประมาณนั้นผมก็เลย ดี ซี เอ ตัว บี ที ซี ไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนดูว่าวันหนึ่งมันจะเห็นผล แล้วมันจะเห็นผลบางทีทุกคนบอก โอ้โห มากกว่ากูเทรดอีก ก็เป็นไปได้นะ เพราะเทรดเนี่ยตอนคุณได้เยอะก็จริงนะ แต่พอคุณเสียเยอะมันก็หักลบกันเนี่ยคุณจะได้เยอะอยู่ไหมนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องตั้งคำถามบางที บางทีไม่ต้องทำอะไรเลยให้มันยุ่งยากหรอก ก็ทำ simple แค่นี้แหละ แค่คุณออมเงินหยอดกระปุกหมูไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็ดีเองนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะทำให้ดู โอเค ต่อนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อี ยู approve แล้ว Microsoft ฮะ น่าสนใจว่ามันจะ เอ่อมี product อะไรใหม่ๆออกมาหรือเปล่าให้ให้เราได้เห็นนะครับ ก็ดีลนี้ประมาณ หกสิบเก้า billion นะโอ้มันจริงๆ Microsoft เนี่ยซื้อ ซื้อไอตัว ChatGPT ไปก็ใช้ตังค์เยอะมากเลยนะ แต่ว่า เอ่อเนี่ยพอ valuation ล่าสุดหุ้นมันขึ้นระดมทุนได้อีกเยอะนะ ก็มาซื้อต่ออีกนะ ก็น่าสนใจติดปีกเหมือนกันนะฮะ ขยายไปในวงการต่างๆนะครับ